วันนี้พี่สาวปิงปองส่งลำไยมาให้เยอะเลยค่ะ เรามาทำน้ำลำไยดื่มคลายร้อนกันค่ะ สูตรนี้จะทำขายก็ได้นะคะ โชคดีวันนี้ลำไย 2 กิโลคุณยายช่วยปอกเปลือกจนหมดเลยค่ะ เหลือแต่หน้าที่เอาเม็ดลำไยออก ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ใช้หางช้อนแงะซ้ายขวาก็เอาเม็ดออกมาง่ายๆได้เลยค่ะ เอาเม็ดออกจนหมดแล้วก็นำมาล้างน้ำเพื่อทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้างเศษฝุ่นเศษดินและความเหนียวจากน้ำหวานออกไปให้หมดจ้า แล้วก็นำใบเตยสัก 1 กำมาล้างน้ำให้สะอาด ขยำใบแล้วใส่ลงหม้อค่ะ
น้ำเปล่า 3 ลิตร ใช้น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัมนะคะ
คนให้น้ำตาลละลายจนเข้ากัน จากนั้นก็นำเนื้อลำไยใส่ลงไปจนหมดเลยค่ะ ต้มต่อไปจนน้ำเดือดได้ที่ อย่าลืมช้อนฟองออกด้วยนะคะ จะทำให้น้ำลำไยไม่ขุ่นค่ะ ต้องต้มน้ำให้เดือดและต้มให้เนื้อลำไยใสเป็นแก้วอย่างนี้เลยค่ะ การต้มให้เดือดจะทำให้เนื้อลำไยเป็นแก้วหวานกรอบ ที่สำคัญจะไม่บูดง่าย ยิ่งถ้าเก็บในตู้เย็นน้ำลำไยจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะ แนะนำว่าให้เก็บในขวดแก้วหรือขวดโหลที่มีฝาปิดมิดชิด เพื่อสีสันและรสชาติของน้ำลำไยจะได้ไม่ผิดเพี้ยนค่ะ สามารถเติมลงในน้ำแข็งแล้วดื่มคลายร้อนได้ทันที สูตรนี้เผื่อความหวานกับน้ำแข็งไว้แล้วนะคะ รับรองว่ารสชาติหวานกลมกล่อม กลิ่นหอมใบเตย เนื้อลำไยกรุบกรอบดื่มแล้วสดชื่นแน่นอนค่ะ จะทำขายก็ได้ จะเก็บไว้กินเองก็ดี ถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมบันทึกไว้ แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ปิงปองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกคน